คลิปนี้เราก็มาดูกันนะว่าทายนิสัยแม่นๆนะครับจากเลขท้ายของบัตรประชาชนของคุณเนี่ยนะครับนะเออ ตรงไม่ตรงอย่างไรก็มาคุยกันได้นะครับ เขาบอกงี้นะเลขท้ายของบัตรประชาชนของคุณเนี่ยที่มีนะครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก เก้า ห้า นะครับอ่ะเขาบอกงี้นะว่า ตัวจริงของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไร รวดเร็วนะครับแล้วก็ ยังมีความ กระตือรือร้นนะครับและไม่ชอบหยุดนิ่ง กับที่อยู่กับที่นะครับนะก็เรียกเป็นคนที่แอคทีฟนะและมักจะเสาะแสวงหาสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนะครับนะเอ่อเป็นคนที่ ร่าเริงแล้วก็มีความ แจ่มใสนะครับเป็นคนที่ไม่เครียดนะมองทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะครับนะเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยหากตั้งใจลงมือทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับมักจะ ประสบผลสำเร็จหรือว่า ถึงฝั่งฝันนะครับได้ไม่ยากนะครับนะเป็นคนที่มีความรอบคอบแล้วก็ละเอียดถี่ถ้วนนะครับใส่ใจในทุกๆรายละเอียดนะครับเป็นคนที่ไม่ประมาทนะถือหลักปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ และในเรื่องของความรักล่ะเขาบอกว่าคุณไม่ชอบเดินทางไกลไม่ชอบผจญภัยไม่ชอบสถานที่แคบๆและไม่ชอบคนใจแคบนะครับนะตัวคุณเนี่ยนะรักความเรียบง่ายนะครับไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ นะไม่ว่าจะวุ่นวายสับสนนี่ไม่ชอบนะเขาบอกว่าเป็นคนที่รักอิสระแล้วก็เชื่อมั่นนะครับซึ่งกันและกันนะครับก็บอกว่าใครที่จะมาชอบคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนประมาณนี้นะต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันนะ จุดอ่อนของคุณนะครับนะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสัญญาหรือรับปากใครต่อใครเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับทั้งที่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเมื่อทำไม่ได้เนี่ยทั้งๆที่พยายามแล้วคุณก็จะทำให้เหมือนเอ่อเขาเรียกว่าจึงทำให้ตัวคุณเองเนี่ยนะเหมือนคนที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ไม่น่าไว้วางใจนะครับดังนั้นเนี่ยนะเออตัวเราเองก็อย่าไปรับปากอะไรที่มัน นะซีซัวหรือว่า รับปากมั่วนะครับนะก็ เอาเป็นว่านะทำได้แล้วค่อยไปคุยกับเขา <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม